คนโสดนะคะ ชาวราศีกันลัคนากันเปิดไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ ความตอนนี้สถานะของคุณสถานการณ์ในชีวิตของคุณเป็นอย่างไร นะคะ โฟกัสเรื่องงาน เต็มๆก็คือ คุณกระหายความสำเร็จ คุณกระหายความสำเร็จอย่างมาก เรื่องความรักสนใจหรือเปล่าไม่ได้สนใจอะไรเฉยๆนะคะคนโสดตอนนี้คุณกำลังกระหายความสำเร็จคุณมีโปรเจกต์ใหญ่ในชีวิตนะคะบางคนมีเกณฑ์ที่จะต้องมี plan ที่เดินทางจะไปต่างประเทศนะคะมี plan เกี่ยวกับเรื่องการที่จะ ขยายบริษัทหรือขยายกิจการของตัวเอง นะคะตอนนี้มีการวางแผนลงทุนให้กับชีวิตในหลายๆเรื่องในเรื่องงานในทุกๆเรื่องนะคะ มีเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณที่จะเกิดขึ้นที่ผ่านมาคือเรื่องของคนรักเก่านะคะคนรักเก่ากลับมาเนาะ คนรักเก่ากลับมาบางคนเหมือนกลับมามัดมือชกต้องการจะกลับมาเพื่อขอคืนดีเลยอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ให้ความชัดเจนอะไรกับคุณเคลียร์อะไรให้คุณไม่ได้เลยนะคะแต่ตัวคุณเองเป็นยังไงคุณคุณก็เฉยๆนิ่งๆนะคะ ไม่รับรู้รับฟังแล้วแต่เขาแต่เขาก็ยังมาวนเวียนในชีวิตของคุณทีนี้ถามว่าเขากลับมาทำไม เขากลับมาทำไมเขาต้องการอะไร อืม คือต้องบอกอย่างนี้ค่ะความสัมพันธ์ใหม่ที่เขาไปเจอมันไม่ได้ดี มันถ้าคุยชาวราศีมีนลัคนามีน มันไม่ได้ไปแล้วมันไปแล้วมันไม่ได้ดีขึ้นนะคะไม่ได้ดีขึ้น มันทำให้ตัวเขาเนี่ยรู้สึกว่าเขา เขารู้สึกคิดถึงคุณนึกถึงคุณก็เลยจะกลับมาในความสัมพันธ์ตรงนี้ อือฮึ แล้วก็อีกในนึงบางท่านอาจจะคุยกับคนที่เด็กกว่านะคะ และอีกในนึงก็คือว่าตัวเขาเองอ่ะมีความรู้สึกว่าเหมือน ไปเขาไปในความสัมพันธ์ใหม่ไปเจอคนสัมพันธ์ความสัมพันธ์ใหม่แล้วอะความสัมพันธ์ใหม่ที่เขาไปเจอมันไม่ได้ให้อิสระกับเขาแต่ตอนอยู่กับคุณอะคุณให้อิสระกับเขานะคะ คุณไว้ใจเขาคุณให้อิสระกับเขาคุณให้ความสุขกับเขา จนทำให้คุณรู้สึก พิเศษ มันจนทำให้จนทำให้เขารู้สึกพิเศษว่าคุณพิเศษกว่าใครคนอื่นที่ที่คบมาทั้งหมด นะคะแต่ที่บอกคุณวางเฉยคุณไม่สนใจคุณนิ่งเฉย อืม อ่ะ ดูแนวโน้มความสัมพันธ์เลยค่ะคนโสดขอดูในเรื่องของแนวโน้ม ของความสัมพันธ์อ่ะใบนี้อย่าออกมาออกมา คุณจะเป็นอย่างไรบ้างคะ อ่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไร มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ไปปาร์ตี้สังสรรค์หรือว่าไปออกงาน ต้องบอกงี้นะคะ แล้วตัวคุณจะเป็นอย่างไรก็คือ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบกับคนที่อายุน้อยกว่า ที่เขาค่อนข้างถูกใจในตัวคุณมาก ชอบคุณมากเลยนะคะ พยายามเข้ามาคุยกับคุณนะคะ พยายามเข้ามาจีบคุณ แล้วก็จะมีอีกค่ะ เพื่อน เพื่อนฝูงสังคมนี่แหละ ที่ชอบคุณ อยากจะเข้ามาหาคุณ เข้ามาคุยกับคุณแต่ตัวคุณไม่ได้สนใจใคร ไม่ได้แคร์ใครอ่ะ อย่างที่บอกว่าตอนนี้คุณโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของงานทั้งนั้นเลยนะคะ เรื่องของการเงิน แต่ถามว่าคุณเปิดใจให้พวกเขาไหม เปิดใจค่ะ เปิดใจอยู่นะคะ มีการนัดคุยนะคะ นัดคุย นัดเจอเนาะ เนี่ย มีการนัดคุย นัดเจอ แลกเปลี่ยนทัศนคติกัน ทั้งคู่เลย ทั้งคนที่อายุน้อยกว่า และเพื่อนคุณที่เป็นคนอายุใกล้ๆเคียงกับคุณ แต่สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้จะจบอยู่ที่เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไม่มีอะไรที่มันผูกมัด อืม นี่คือบริบทของคนใหม่ที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะ ทีนี้ดูในเรื่องของความรักครั้งเก่าบ้างค่ะ ความรักครั้งเก่านะคะ เขากลับมาไหม ในเดือนนี้ เขายังจะอยู่ไหม เขายังจะตอแยไหม เขายังจะคุยหรือเปล่า เขายังต้องการอะไรจากคุณอีกไหมนะคะ ขอดูหน่อย โอเค ชัดเจนมากมายเลยนะคะ ตัวของคนรักเก่าของคุณจะยังจะอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ มีเกณฑ์ที่จะกลับมาวนเวียนในชีวิตของคุณนะคะเนี่ย แต่การกลับมาของเขาจะมีการนำปัญหามาให้คุณ เขาจะมีเรื่องเดือดร้อนมาให้คุณช่วยแก้ไข นะคะ เรื่องเดือดร้อนมาให้คุณช่วยแก้ไข แล้วบางคนบางท่านความสัมพันธ์นี้จะเหมือนกับเป็นรักซ้อนเข้ามาด้วย คือคนรักเก่าของคุณมีอีกคนนึงอยู่แล้วนะคะ แล้วปัญหาที่เขาเจอเนี่ยเป็นปัญหาของคนรักของเขาอะ แต่เขานำมาเล่าให้คุณฟังหรือเพื่อมาระบายให้คุณฟังเพื่อให้คุณช่วยแก้ไขปัญหา นะคะ แต่การกระทำของเขาอะทำออกมาอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการกลับมาหาคุณ ดึงคุณกลับไปเป็นกิ๊กเขานั่นแหละ นะคะ ซึ่งก็อย่า ใจเข้มแข็งไว้เลยนะ เจอถ้าเจอสถานการณ์อย่างนี้นะคะ อย่างไรก็แล้วแต่เรามีคุณค่าพอค่ะกับการที่จะไม่เป็นมือที่สองที่สามของใครนะ เออ นะคะ ตอนนี้ดาวพฤหัสของเราเดินดีมากๆอยู่แล้วนะคะ ถึงแม้ว่ากำลังจะย้ายเดือนเมษาก็ตามที แต่ว่า อย่างไรก็ตามจะย้ายจะเข้าจะออกจะยังไงก็แล้วแต่ดวงดาวดวงไหนจะย้ายจะเข้าจะออก ตัวคุณเองจงตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมอยู่ในคุณงามความดีจะดีที่สุด นะคะ จะดีที่สุดนะคะ อืม คุณจะให้การช่วยเหลือเขาหรือไม่ให้ให้การช่วยเหลือให้คำปรึกษานะคะ แต่ก็แค่นั้น แล้วคุณก็ไม่ได้สนใจอะไร ตัวคุณเองเหมือนกับว่าการที่เขากลับมาเนี่ย คุณแค่จะมีความโกรธหรือความเคืองตรงที่ว่ากลับมาเพื่อตอกย้ำแผลเก่าทำไมแค่นั้นเอง แต่ไม่ได้มีความเสียอกเสียใจกับการที่เขากลับมาแล้วเขามีปัญหาตรงนี้มาให้คุณแล้วเหมือนกับกลับมาแล้วเขาไม่เอาคุณอย่างเงี้ย คุณก็เฉยๆไม่ได้สนใจในในมุมนั้น นะ อ่ะโอเค จ้ะประมาณนี้เลยนะคะ กับคำแนะนำเนาะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะอ่ะประมาณนี้ค่ะคนโสดชาวราศีกันย์ลัคนากัน สถานะไม่ชัดเจนชาวราศีกันลัคนากัน บางคนบางท่านคุยกับคนที่ค่อนข้างอายุห่างกันเลยนะคะ ห่างกันเยอะอยู่เหมือนกันนะเจ็ด เจ็ดปีอะไรอย่างเงี้ยในบางท่านบางคน ความสัมพันธ์ของพวกคุณทั้งสองคนถูกดำเนินไปด้วยความสัมพันธ์ที่ มีการไปเดทกัน มีการพูดคุยกัน มีการไปเที่ยวกัน ได้ผ่านปัญหาต่างๆมาด้วยกัน บางคนคุณไปเจอคนสำคัญในชีวิตเขา ไปเจอครอบครัวเขา ไปเจอเพื่อนสนิทของเขา ไปเจอคนคนเดียวที่ที่ที่มีความสำ ไปเจอคนที่มีความสำคัญในชีวิตของเขาแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณราบรื่นนะคะ ไปในทิศทางที่ดีมากเลยนะคะ ตอนแรกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างมีความสุข มีความรู้สึกดีๆต่อกัน แต่พอเหมือนกับว่า มันมีช่วงหนึ่งที่มีบทสนทนาที่ตัวคุณเองเหมือนกับอยากจะถามเพื่อให้แน่ชัดนะคะ หรือมีบทสนทนาทางการกระทำอะไรบางอย่างเกิดขึ้นว่าฉันอยากจะชัดเจนแล้วอ่ะจะเป็นยังไงนะคะ ความสัมพันธ์นั้นกลับชะงักลง เพราะตัวเขาเองนั่นแหละนะคะ ที่เงียบไปแล้วให้คำตอบตรงนี้ไม่ได้ ตัวคุณเองกับเขาก็เลย นิ่งๆกันไป นิ่งๆ สตันกันไปแป๊บหนึ่ง นะคะ แต่ถามว่าความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นยังไง คุยกันหรือยัง ก็คุยกันค่ะ คุยกันแต่คุยกันแบบ คุยกันแบบเรียกว่า ยังไม่สนิทใจอะนะคะ ถามว่าทำไมเขาถึงยังไม่ให้สถานะคุณ ทำไมเขาถึงยังให้สถานะคุณไม่ได้ โอเค ไพ่เบนนีนา ไพ่เทมเพลน อ่ะ เขาเอง อันนี้กรณีที่หนึ่ง เขาเอง มีเรื่องของอนาคตที่ยังปิดบังคุณเอาไว้ อาจจะต้องเดินทางไกลไปทำงานไกล เขาเลยยังไม่สามารถให้อนาคตกับความสัมพันธ์ของคุณได้ บางคนอาจจะถึงไปขั้นต่างประเทศหรือว่า ตัวเขาคือ เขายังไม่รู้อนาคตของตัวเขาเองอะ แล้วเขาก็รู้สึกแค่ว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นเพียงแค่การทดลอง บางคนคุยกันมานานมากเลยอะแต่ว่าเขาก็ยังคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นเพียงแค่การทดลองคุยกันไปก่อน คุยกันไปก่อน ตัวเขาเองไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเป็นที่หนึ่ง นะคะ เขาอยากลองคุยกันไปก่อน ลองคุยกันไปก่อน เขายังไม่อยากรีบร้อนในความสัมพันธ์นี้ แล้วเขามีใครไหมอันนี้ขอดูหน่อย เขามีแต่งาน เขามีแต่เขาไปโฟกัสเรื่องอื่น แต่เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะ มีคนพยายามเข้ามาพูดคุยเขาในทางโซเชียลมีเดียตลอดเวลาค่ะ แต่ตัวเขาเองก็ไม่ได้จะเอาสิ่งนั้นมาเป็นบรรทัดฐานในการที่จะคบหากับคุณนะ คือไม่ได้จะเอาคนอื่นมาเปรียบเทียบกับคุณ ว่าถ้าเกิดคุณคนนั้นไม่ดี คนนี้ไม่ดีก็จะไม่คบ ไม่ใช่นะคะ เขาแค่รู้สึกว่าตอนนี้เขาอยากเป็นคนที่ perfect แล้วก็สมบูรณ์มากๆ พอ เพื่อให้ได้รู้ เขารอให้ตัวเองจนถึงอยู่ในจุดที่แบบเขาจะเรียกว่าเขาจะเคาน์ดาวน์อะแบบ เออ ฉัน success แล้วเรื่องงาน เขาถึงจะตอบคำ เขาถึงจะตอบปัญหา ในเรื่องความสัมพันธ์กับคุณได้ ว่าเขาจะ ไปกับคุณไหม เขาจะคุยกับคุณหรือเปล่า นะคะ แค่นั้นเลย อืมเขารอให้ตัวเอง success ค่ะ เขาถึงจะ เขาถึงจะ รู้ว่าตัวเองจะไปต่อหรือไม่ไปต่อกับคุณ อืม อ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณคนคนนี้ จริงๆก็มีความสุขนะ เขามองว่าคุณเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งสวยงาม ต้องบอกงี้ เขามองว่าคุณเป็นสิ่งที่สวยงามสำหรับเขาเลย นะคะ เออ แต่อย่างที่บอกแหละ คนคนนี้มีนิสัยอย่างหนึ่ง เขาไม่ชอบการถูกกดดัน เขาไม่ชอบการถูกจี้ เขาไม่ชอบการถูกคำตอบคำถามในสิ่งที่เขาไม่อยากตอบ เขาจะกบฏขึ้นมาทันที ถามว่าคุณดีกับเขาไหมดี เขาชอบคุณ เขารู้สึกดีกับคุณ คุณพิเศษสำหรับเขา แต่เขาอยากรอไปก่อน เขาคนคนนี้อาจจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นชอบเป็นผู้ล่าในความสัมพันธ์ ชอบความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะ challenge นะคะ อืม เขาคาดหวังในความสัมพันธ์นี้กับคุณมากน้อยแค่ไหน คาดหวังอยู่ค่ะ แต่ต้องใช้เหตุผลมากๆ Justice บางท่านคุยชาวราศีตุลลัคนาตุล เขาอยากให้มันค่อยเป็นค่อยไปค่ะ อืม คาดหวังด้วยหลักการและเหตุผล เช่น คุยกันไป อาหารชอบสไตล์เดียวกันไหม ไลฟ์สไตล์อยู่ด้วยกันได้หรือเปล่า หรือแม้กระทั่งว่าอาหารไม่ต้องชอบเหมือนกันก็ได้ แต่ว่าอยู่ด้วยกันได้ไหม เราสามารถเข้ากันได้หรือเปล่า ประมาณนี้เลย Justice เป็นเรื่องของการเหตุและผล และความคิดของเขานะ ช้ามาก Justice เป็นเรื่องของคิดทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผล คิดทุกเรื่องให้มันถูกต้อง ถูกต้อง อยู่ในคุณงามความดี ให้เขาคิดด้วยนะว่าความสัมพันธ์นี้ ถ้าไม่ยุติธรรมเขาก็ไม่อยากไปต่อ เช่นให้คุณมาดีกับเขามากเกินไป เขาก็ไม่โอเค ทุกอย่างต้องเท่าเทียม นะคะ อืม ทีนี้ดูตัวคุณ คุณคิดอย่างไรกับคนคนนี้ โห ใบนี้ คุณคิดไม่ออก คุณคิดไม่ออกว่าจะทำไงกับคนคนนี้ คุณก็เลยรู้สึกว่าอยู่ๆไปแล้วกัน เข้าใจ แล้วก็เข้าใจในบริบทของความสัมพันธ์นี้ว่ามันก็คงไม่มีอะไรที่จะผูกมัดกันได้ เพราะเหมือนคุณพยายาม พยายามดีก็แล้ว พยายามดื้อก็แล้ว พยายามเงียบก็แล้ว ก็ยังไม่เห็นว่าเขาจะมีปฏิกิริยาท่าทางที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเราต่อ คุณเลยใช้วิธีแบบ ปิดหูปิดตาเดินไปอย่างนี้แหละในความสัมพันธ์นะคะ อ่ะ ทีนี้คุณคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มากน้อยแค่ไหนคะ Nine Nine of Cups ก็คาดหวังอยู่พอสมควรค่ะ แต่ในขณะเดียวกันคาดหวังก็จริง แต่คุณก็คิดทางหนีที่ไล่ไว้อยู่แล้ว ถ้ามัน toxic สุดๆ ก็หาทางออกในชีวิตก็คงไปเลือกคนอื่น คงผดคงหยุดแค่นี้พอแล้วนะคะ อืม อันนี้ในบางท่านบางคนตัวคุณเองอาจจะเป็น แอล จี บี ที คิว ก็คือคุณมีทางเลือกกับเรื่องความรักมากมายอยู่แล้ว ฉะนั้นคุณก็เลยคิดว่า ก็ไม่ได้จะแคร์จนถึงขนาด แคร์มากมายจนทำให้ชีวิตต้องเกิดเรื่อง toxic กินไม่ได้นอนไม่หลับ ขนาดนั้นนะคะ อืม แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ตรงนี้จะเป็นอย่างไรคะ โอเค อืม สถานการณ์ของความสัมพันธ์ของพวกคุณระหว่างคุณกับเขานะ การพูดจา การพูดคุย จะไปในทิศทางที่ดี เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความจริงใจและความอ่อนไหวด้วยนะ เขาก็จริง เขาจะจริงใจกับคุณ คุณก็จริงใจกับเขาเนี่ยเห็นไหม ปลาโลมาเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ดีเลยนะคะ เขาจะจริงใจกับคุณ คุณก็จริงใจกับเขา มันจะมี เขาจะเริ่มเผยความเป็นเด็กออกมา หรือเผยความอีกมุมนึงที่ออกมา ความอ่อนโยนออกมานะคะ ตัวคุณเองจะได้รู้แบบ โอ้ยรู้แล้วว่าจุดอ่อนของเขาคืออะไร หรือว่า เขาเริ่มเผยความรู้สึกภายในจิตใจออกมาลึกๆให้คุณได้รับรู้ คุณจะได้รู้ในชีวิตความเป็นไปในชีวิตของเขามากขึ้น มากขึ้นกว่าเดิม นะคะ จะมีการพูดคุยกันมากขึ้นกว่าเดิม สื่อสารกันมากขึ้นกว่าเดิม นะคะ อ่ะ แต่ว่า หลังจากเหตุการณ์ หลังจากสถานการณ์เป็นอย่างนี้ระหว่างคุณกับเขา คนรักเก่าของเขาหรือของคุณจะกลับมา ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ และนี่แหละค่ะ ปัญหากำลังจะเกิดขึ้นแล้ว พอคนรักเก่าเขากลับมา เขาก็จะพูดตรงๆว่าคนรักเก่ากลับมา แล้วเขาก็จะให้คำตอบกับคุณว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้จะไปต่อหรือพอแค่นี้ นะคะ เออ แต่คำตอบที่ได้ก็คือ อืม แฟนเก่าเขากลับมาทำไมอะ โอเค ความสัมพันธ์นี้ถ้าคนรักเก่าคุณกลับมาเหมือนกลับมาแค่กวนกวนประสาทคุณอะขอโทษที่ขอโทษนะคะ อาจใช้คำไม่หยาบคายคำหยาบคาย เขากลับมาเพื่อที่จะแบบ ทำให้คุณ เสียประสาทหรือว่าอารมณ์เสีย แฟนเก่าเขาก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันกลับมาทำให้เกิดความหวั่นไหวแล้วก็ไปนะคะ ผลลัพธ์ก็คือว่ามันจะมีเรื่องของคนรักเก่าของคุณและของเขาทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ มากวนมากวนวนเวียนหัวใจ แต่สุดท้ายคุณทั้งสองคนจะเคลียร์กันได้ และป้องกันปัญหาป้องกันการสูญเสียของความสัมพันธ์นี้ไปได้ แล้วก็จะมีเกณฑ์การไปเที่ยวกันหรือไปเดทกันทริปเล็กๆ อย่างมีความสุขนะคะอ่าโอเคเลยนะ จบสวยนะ อืม อ่ะโอเคค่ะ ก็ ประมาณนี้เลยนะคะกับชาวราศีกันลัคนา กัน สถานะไม่ชัดเจนค่ะ สถานะคนมีคู่ชาวราศีกันลัคนากันต้องบอกได้คำเดียวเลยไพ่ออกมาเนี่ย สถานการณ์ความสัมพันธ์ของพวกคุณค่ะ ปัญหาความสัมพันธ์เลยนะคะ ทำงานมากจนเกินไปทำงานเยอะเกินจนเกินไปจนยุ่ง แล้วต่างคนต่างสื่อสารกันไม่เข้าใจ และคราวนี้จะมันทำให้เกิดความเข้าใจผิด พอเกิดความเข้าใจผิดคราวนี้ มีปัญหาในเรื่องของเพื่อนเขาและเพื่อนคุณเข้ามาอีก เขาอาจจะไปสัมมนาหรือแฮงเอาท์บ่อยๆ ที่ผ่านมา ก็เลยทำให้มีปัญหาในความสัมพันธ์ พอคราวนี้เกิดปัญหาก็ไม่พูดกันต่างปิดหูปิดตา แล้วก็ต่างหันหลังใส่กัน แล้วก็ไม่พูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้น ต่างคนต่างมีอีโก้ ต่างถือดาบใส่กันเห็นไหม นะคะ แล้วความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นก็คือ มีการพูดจาแรงๆกันเกิดขึ้น มีการยกเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาเกิดขึ้น มาเป็น เรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาที่เขาทำคุณเจ็บคุณทำเขาเจ็บต่างๆขึ้นมาเป็นปัญหาทะเลาะกันนะคะโดยไม่มองถึงความสัมพันธ์ที่ดีๆอยู่เบื้องหลังเลยเป็นปัญหาจุกจิกที่ทะเลาะกันมากมายแต่สุดท้ายแล้วปัญหานั้นก็ถูกคลี่คลายเพราะความรักของพวกคุณมันยังอยู่ตรงนี้ เนี่ยสองถ้วยสุดท้ายก็หันหน้าเข้าหากันอยู่ดีนะคะอืมในความสัมพันธ์นะ โอเคอ่ะดูต่อ คนรักของคุณคิดยังไงกับคุณคะ กับเรื่องสถานการณ์ที่มันยุ่งวุ่นวายและปวดหัวที่ผ่านมาที่เกิดกันเกิดขึ้นเนี่ย อืม ในตอนแรกเขาค่อนข้างที่จะเครียดมากกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะแล้วก็เหนื่อยมันมากแล้วก็เหนื่อยกับมันมากแล้วรู้สึกว่ามัน toxic จังเลยนะคะแต่สุดท้ายแล้วเขาก็อาจจะแบบ มีการไปนั่งคิดกับตัวเองว่าแบบเออที่ผ่านมาฉันก็ผิดที่ผ่านมาฉันก็ไม่ถูกต้องในความสัมพันธ์ตรงนี้จนทำให้สามารถเขาคิดได้พอเขาคิดได้คราวนี้เขาก็เลยคิดวิธีในการแก้ปัญหาความสัมพันธ์นี้ได้อาจจะใช้ลูกอาจจะใช้บางคนเลี้ยงสัตว์ด้วยกันก็อาจใช้สัตว์ไปง้อหรือว่าให้ลูกไปง้อหรืออาจใช้เพื่อนไปง้อหรืออาจจะมีวิธีการในการง้อคุณ นะคะเพราะว่าทุกๆครั้งเวลาทุกการกระทำที่เวลาพวกคุณทะเลาะกันตัวเขาเองเครียดนะแล้วตัวเขาเองก็พยายามหาวิธีในการแก้ไขปัญหาจนเขาไปนั่งคิดแล้วเขาก็สามารถแก้ปัญหาได้ นะ เขาคาดหวังในความสัมพันธ์นี้มากน้อยแค่ไหนกับคุณค่ะหนึ่งใบ อืมโอ้โหคาดหวังไปไกลคาดหวังไปไกลนะคะเขายังมอง The Wheel of Fortune นี่หมายถึงว่า ก็คาดหวังอยู่ คาดหวังว่าอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันไปไกลที่สุดอ่ะสิ่งที่เขาคิดไว้แต่ไพ่ใบนี้ Wheel of Fortune ก็หมายถึงเขาก็คิดถึงว่า แต่ก็เขาเขาเข้าใจในสัจธรรมของโชคชะตาที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่เขาก็คิดว่าเขาก็คาดหวังกับความสัมพันธ์นี้ไปไกลอ่ะ เอออยากให้ อยากให้มันไปอยากให้มันไปไกลนะใบเนี้ย อืม อยากให้โชคชะตานำพาให้มันไปไกลที่สุดอะนะคะ อ่ะทีนี้ดูตัวคุณคิดยังไงกับคนรักของคุณคะ คุณคิดอย่างไรกับคนรักของคุณ โอเค คุณกว่าคุณเรียกร้องอยากให้เขาเปิดใจและเปิดเผยมากกว่านี้ คุณรู้สึกว่าเขาไม่เหมือนเมื่อก่อนคุณอยากให้เขาพูดคุยแบบอย่างเมื่อก่อนที่ตรงไปตรงมาเดี๋ยวนี้เขาอาจจะพูดอะไรที่ค่อนข้างพูดประโยคสั้นๆหรือเปล่าใช่ไหมเนี่ยสั้นๆนะคะเนี่ยไพ่ขึ้นมาใบนี้เลยนะคะบอกแต่นี่มันเป็นดวงทั่วไปนะต้องบอกก่อนนะคะเป็นดวงทั่วไปดวง general คุณก็เลยคุณรู้สึกเขาอยากให้เขาพูดทุกอย่างทุกสิ่งออกมาเราจะได้ช่วยกันแก้ไขปัญหากับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาในช่วงนี้คุณอยู่ในภาวะน้อยใจเขาเรื่องนี้ อืม ทีนี้มาดูว่าตัวคุณเองคาดหวังกับความสัมพันธ์ของความสัมพันธ์ความรักครั้งนี้มากน้อยแค่ไหน บางท่านคุยชาวราศีมีนลัคนามีนต้องบอกว่าคาดหวังไหม คาดหวังอะไรไพ่เดอะมูนเนี่ยเพราะคุณกังวลแล้วก็เครียดแล้วก็วิตกกังวลกับสิ่งที่มันเกิดที่มันจะเกิดขึ้นไม่อยากให้เลิกลากันไปนะคะอืม แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นค่ะแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับคนมีคู่นะคะสำหรับชาวราศีกันลัคนากันในเดือนนี้ อ่ะ นะคะ โอเคโอเคโอเคเข้าใจได้ ความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆแล้วเป็นความสัมพันธ์ที่ ใบ The The Sun ออกมาเนี่ย ปัญหาทุกอย่างคลี่คลาย คลี่คลายหมดจะทะเลาะกันจุกจิกจุกจิกเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวมันก็คลี่คลาย นะคะแต่ว่า ระวังปัญหาเรื่องของการโดนนินทาจากเพื่อนฝูงของเขาหรือปัญหาที่พวกคุณจะทะเลาะกันเนี่ย เกิดจากเรื่องอะไรรู้ไหมเกิดจากเรื่องการนินทาของคนข้างบ้านหรือไปได้ยินอะไรที่คนข้างบ้านพูดมาหรือเพื่อนฝูงของเขาหรือเพื่อนฝูงของคุณ หรือโซเชียลมีเดียที่ทำให้พวกคุณทะเลาะกัน นะคะเออแล้วสุดท้ายเป็นไงพวกคุณก็ แต่พวกคุณแต่ไพ่ก็บอกอยู่ว่าพวกคุณจะยกหูโทรศัพท์หรือจะจะมีการเคลียร์กัน กับเรื่องจุกจิกจิ๊กจ๊อกอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นมีการเคลียร์กันถามว่าเคลียร์แล้วจะจะเป็นยังไงก็จะได้รับข่าว เขาจะพูดคุยกับคุณอย่างตรงไปตรงมาและสุดท้ายพวกคุณทั้งสองคนก็จะช่วยกันป้องกันความสัมพันธ์นี้ไม่ให้เกิดความสูญเสียและเสียหายค่ะ สรุปเลยนะคะเป็นปัญหาจุกจิกล้วนๆเลยค่ะแต่จบดียังไงยังไงก็เป็นคู่ยังไงก็ไปกันต่อใครที่มาฟังคลิปแป้งเนี่ยคือสมหวัง สมหวังแน่นอนนะคะถ้าใครมีปัญหาหนักๆอ่ะ เข้ามาเนี่ย บทสรุปสุดท้ายไงก็มันจะคลี่คลายนะ อืม มันจะคลี่คลายได้นะคะนี่มันจะคลี่คลายได้เนาะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้เลยค่ะสำหรับคนมีคู่ชาวราศีกันลัคนากันค่ะ การงานชาวราศีกันลัคนากันค่ะ สิ่งแรกที่คุณจะได้รับ จากงานที่คุณทำนับจากนี้ไป งานที่หมักที่ดองไว้งานที่มีปัญหาอยู่ จะได้รับการคลี่คลายด้วยความสามารถของตัวคุณเอง ใครรอข่าวดีในเรื่องของงานมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีเรื่องตำแหน่งด้วยนะได้ชื่อเสียงด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยเครดิตปัญหาได้เครดิตชื่อเสียงด้วยแล้วไพ่ The Sun ออกมาอย่างเงี้ยการงานของคุณจะไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ปัญหาอะไรก็ตามถูกคลี่คลายไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องขะบางคนบางท่านคุณโดนใส่ร้าย โดนใส่ร้ายในเรื่องในในที่ทำงาน ผู้ใหญ่ผิดผิดใจกับผู้ใหญ่หรืออะไรก่อนหน้านี้เกิดการเข้าใจผิดต่างๆ จะได้รับความยุติธรรมนะคะจะได้รับข่าวดีชื่อเสียงจะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งในองค์กรของคุณในงานที่คุณทำนะคะมีโอกาสมีชื่อเสียงมีเครดิตไปในทิศทางที่ดีเลย นะจากเรื่องที่ทุกข์ใจมานานจะคลี่คลายนะคะ ทีนี้ดูเรื่องการเงินแต่การเงินของคุณมีเกณฑ์ที่จะจะต้องเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางท่องเที่ยวต่างๆด้วยนะ เออการเงินสะพัดไหมสะพัดค่ะแต่ไพ่ใบนี้หมายถึงรายรับเยอะรายจ่ายก็เยอะเช่นเดียวกันนะคะ เออ ไพ่สองไม้เท้าเนี่ย ทำงานอะไรหยิบจับอะไรกะเจรจาอะไรทำงานออนไลน์หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมีเงินเข้าตลอดนะ แต่เงินออกก็มีเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ รับจ่ายเท่ากันเลย นะคะ อ่ะโอเค ก็ ประมาณนี้เลยนะคะกับชาวราศีกัน ชาวราศีกันลัคนากัน นะคะกับการเงินแล้วก็การงานค่ะ